แล้วมันเป็นสาหร่ายอบมันไม่ใช่สาหร่ายทอดนึกออกไหมแล้วมันก็เป็นแบบมันมีรสชาติเพราะว่าเขาปรุงรสชาติมาให้เราเรียบร้อยแหละ อันนี้คือข้อดีของน้องคนนี้ ทุกคนพี่เก่งเขาทำตะกร้าไว้ยัง
จริงเหรอ
มันมีล็อก
กินแล้วก็ติดใจอันเนี้ย
เรือมันไม่
อันเนี้ยกิน
พี่จุ๋มขอไอ้นาฬิกาตัวอย่างให้หน่อยที่หนูแกะไว้อะ
อันเนี้ยกินแล้วติดใจ
มีของพี่เก่งตัวหนึ่งนี่
แน่นอนเลยไม่ผิดหวัง
เขาพูดอยู่ฝากมา
อันนี้รสอะไร กินแล้วติดใจเนี่ย
แต่ของพี่เก่งอะ
สาหร่ายกระปุกรสไหนอร่อยถ้าบ้านนี้
เราจะบอกว่าสั่งสีดำ
ไม่ใช่
สั่งให้หนูเหรอ พี่เก่ง
อะไรอ่ะ
พี่ปูหนูสั่งมาเหมือนกัน
กำลังฮิตกำลังฮิตน่ารัก
อันนี้เป็นกระเป๋า
ไม่เหมือนที่
ปูเจนป่ะ ตัวไหน
เหมือนปู่เจนเลยอ่ะ
ปูเจน
เหมือนปู่เลยอ่ะ
ของใครคุณบุ๋มเองเหรอเนี่ย
นิวซื้อ
ใช่
ว่าใครบอก
เฮ้ย เฮ้ย
เหมือนปู่เลย
พี่ปู
ดีไม่ถ่ายรูปให้ดูว่าอะไร
เหรอ
ดีนะจุ๋มไม่ได้กับยายเก่งรอบ
ค่ะถือเลยค่ะ
กลับเลยไม่ได้เลย
แล้วเขาไม่ยอมพูดกับพี่เลยนะ
ถ้าเป็นปูเงี้ยกลับเลยนะ
ไปเลย
เจ๊ว่าน้องให้เยอะแล้วเราไปพูดกันดีกว่า
ไม่ใช่เหรอที่สนามบิน
ถ้าหน้าเป็นเงี้ยไปแล้วนะ
เอาผมดู
ตาทำตาอย่างงี้
ตอนนี้
แต่ของยายเก่งยายเก่งน่ารักมาก
จุ๋มก็ แค่นี้ก่อน
ก็ไหนๆเขาก็ดูแล้วเราซื้อเหมือนกันแต่ก็บอกแค่บอกว่าน่ารักมากๆเขาจะได้รู้สึกตื่นเต้น
อย่าบอกว่าเป็นตัวที่หนูไม่ได้
มันไม่ตามยังไม่
ใช่อย่าไม่ซ้ำ
แล้วก็
ไปบอกที่ร้านหรือเปล่าว่าอย่าบอกนะคะว่ามีตัวนี้
ที่สุดเลยของยายเก่ง
ตัวเดียวกันเลยเหรอ
เดี๋ยวเราคุย
ไม่ของยายเก่งน่ารักมากพี่ปูไม่ได้เป็นสามตา
มีใครอยากได้
อีตัวขนลุกมากอันเนี้ย
และเป็นหูฟังได้
อุ้ย มีของเล่นมาอีกแล้ว
บุ๋มพี่โดนบุ๋มตกเกือบทุกอันเลยนะของเนี่ย
จริง
แว่นอ้วนที่ใส่วิ่งได้
ยังไม่ได้
มาไวไปไวใช่ไหมเนี้ย
พี่ใช้ทุกวันเลย
ให้
อันนี้มาไวไปไวป่ะคุณบุ๋ม
เลิกแล้วของตัวอยู่ในนี้ป่ะ
ไม่รู้
เขาไปเก็บไว้ไหนไม่รู้
ไม่รู้ตัวเขา
อันนั้นมีอยู่30
นับให้หนูหน่อยว่ามีเท่าไหร่
ของพี่มี
แถวนี่แหละ
เอา15เอา15ดำ15ยังไม่ได้ดึงนะ จะเอาเท่าไหร่บอกพี่หน่อย
อยากได้เขาบอกคุณบุ๋ม เนาะพี่จะซื้อแล้วพี่ยังไม่ได้ซื้อเลยเนี่ย
แล้วก็วัดทุกอย่างได้
ยายหาอะไรลูก โอ้โหพี่ไปเอาไปหลังครัวเว้ย
เป็นอะไรอะไร
เอาทำไมมาอยู่นี่ล่ะ อ่ะ
หิวเลยเห็นพ่อเจนกับปอปอโมเดล
แม่กดได้เลย
มีสีอะไรบ้างคะ
เนี่ยอันนี้สองตา
ให้ดูราคา
เกลียดมาก
ใช่ค่ะเอาไว้ก่อนมันคืออันไหนไม่รู้
เกลียดมาก เนี่ย
ใส่ราคาเต็มไว้ก่อนพี่
สามตามันน่ากลัวไง
ไม่
เนี่ยมันสองตาใช่มันสอง ตาของป้าปู2,000 กว่าบาท ว่ามัน2,000 กว่าบาท
มันกดได้นะตัวใหญ่
น่า2,000 กว่าบาทแล้วคุณบุ๋ม1,000 กว่าบาทเนี่ยพี่ปู
ได้ใช่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นะ1,000 กว่าบาท
ของเราเห็นน่าจะกดได้
นี่ตัวนี้เลย
ตัวนี้ใช่ไหม ตัวสีดำนี่แหละ
ไม่ได้ว่าอะไรแซวเล่น เอาเดี๋ยวที่แซวนิดหน่อยไม่ได้เหรอ
ให้มี200
200ที่ญี่ปุ่น
หรอ
ไปหิ้วมาเยอะ
นาฬิการอแม่ใครใครอยากได้เอาเป็น เดี๋ยวหนูจะเปิดให้กดในราคาดีๆให้ พี่เก่งถ้าเกิดมีราคาดึงไว้ก่อนมันใส่สต็อกไว้ได้ไหม
แต่ข้าวมัน
จะไปรู้ได้ไง
ใส่ไว้ก่อน สักสอง
สีแล้ว
เก๋มาก
แต่ว่า
วัดได้หมดเลย นี่สลีปก็ได้ มีถ่ายรูปได้ แต่ต้องเชื่อมบลูทูธ
ตัวเล็กมันก็น่ารักอยู่นะ
เพิ่งฝันเห็นพี่บุ๋มกับพี่พีท
ใช่
ขอสักตอนนี้เรากี่แชร์อ่ะ
คุยเด็กน่าเกลียดมาก
ขอ500แชร์กับ500,000ใจหนูจะปล่อยให้ราคาพิเศษ ให้กดเล่น เอาถ้าถึง5เนาะ500แชร์กับ500,000ใจป่ะ นี่สั่งมาไว้ให้กดเล่นเลยนะพุ่งจริง เอย ตาเลือดลอยอยู่ตอนเนี้ย
สวยมากเลย
เลยเหรอ
มาหาใครครับ
ตาเดินลอย
เรามาทำงานเราต้องแต่งสวยขนาดนี้
เออมาหาใครครับมาผิดบ้านไหม
เลยเหรอ
มา อ่ะ มาที่อันนี้ต่อค่ะใครจะเอากดได้เลยนะแม่สาหร่ายนะ
เกี๊ยวก็อร่อยเนาะ
เออไหนเกี๊ยว
นี่
จุ๋มชอบเกี๊ยวนี่
ตัวนู่น
เอาเหรอ
ที่ชอบไอ้นี่
กล้วย
กล้วยของแข็ง
เออกล้วยของแข็งก็อร่อย
แต่หนูนะของแข็ง
เนาะกล้วยของแข็งเลิศ
นี่
ไหนแกะ
อันนี้หนูชอบอันนี้ อันนี้ sour cream อร่อย
พ่อลองกล้วยของ
กล้วยของแข็งนี่
เลิศ
นี้อร่อย
หมอไม่กินก็กิน
เราอย่าไปเชื่อหมอนี้
เออเราเชื่อตัวเราเฮ้ย
นี่ เกี๊ยว sour cream อร่อย
นี่เลยให้ทุกคนดูด้วยว่าอร่อยไหม
ไม่หวานมากไม่หวานมาก
อันนี้เหรอ
ผมหวานหวานนิดเดียวไม่หวานมาก
โอเคไหมพ่อกินของแข็งดีไหม
600 กว่าบาท
กินของแข็งเลย
อร่อย
กินของแข็งเลย
อยู่
แล้วไม่หวานมากด้วย เหมือนกันหยิบของแกงมากินนะแต่ว่าไม่หวาน
ใช่
ของแกงมันต้องใส่น้ำตาล
อันนี้ของอะไรอ่ะ
อันนี้ไม่หวาน
ของตะวัน
อ๋อเขามีแบบนี้เหรอ
นี่
อร่อยด้วย
ขอชิมได้ไหม
ได้เลยค่ะ
เขามาหลายรอบแล้วคิว
อ๋อที่อยู่บ้านเราคือยี่ห้อนี้เหรอ
ใช่เนี่ย
อร่อยอยู่แล้วอร่อยอร่อย
เกี๊ยว
เกี๊ยวอร่อย
ไม่มัน
กรอบเนาะ
กรอบ
เกี๊ยวอร่อย
ชิมเนี่ย
ใครเอาเกี๊ยวก่อนได้เหมือนกัน เท่าไหร่นี้
เข้าท่านะ
39 บาท
กระปุกหนึ่งเหรอคุณบุ๋ม
รสชาติใช่เลย
มีกระปุกเล็กกับกระปุกใหญ่นะคะ
จะปีใหม่แล้วซื้อไปปีใหม่นะคะ
39 บาทเท่านั้น มาเดลชอบกินสาหร่ายทอดไหม
ชอบ
เอานู้นไหมสาหร่ายทอดเทมปุระ เอาปะ พี่เปิ้ลเราขอสาหร่ายทอดให้โมเดลหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะอันไหนคะ
ป่าน้องไปไหนแล้ว
อันนี้ไหมเทมปุระหรือว่าเอาแบบ
นั่นแหละใช่ไหมเดี๋ยวเอาไหน
นะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้เนาะอันนี้ก็ได้ค่ะน้องเดลมีทั้งหมด6รสชาติค่ะ
โอ้
แอร์
เนี่ยให้น้องเดลชิมทุกรสเลย ให้ Gen อะไรนะคะ Gen C ใช่ไหม
เดี๋ยวเป็น Gen C
Gen อะไรนะคะ
หรืออัลฟาแล้ว
เออหรือ Gen อะไรอะคะ
11แล้วอ่ะ
อัลฟามั้ง
เดี๋ยวน่าจะอัลฟานะ
อ่ะเราให้ Gen Alpha ชิมสาหร่าย
เดี๋ยวอัลฟา
มันเหมือนกันไหม แล้วมันได้กี่แพ็คกี่รสอะคะ
เอออันนี้มันเป็น Gen
ขวบแล้ว
เดี๋ยวนะ
ขวบแล้ว
มาไงเนี่ย วันเกิดลูกก็กลับเร็ว
โอ้โห เดินในรอบนี้ พยายามจะเดิน
ขอดูก่อน
อร่อยมากเนี่ย
จะลงครับทำไม
ออกข้างในกว่า
4 ถุง 100ค่ะน้องผม
4 ถุงร้อยแล้วรสอะไรอ่ะ
ปกติเขาถุงละ39ค่ะพิเศษในไลฟ์4 ถุง 100
วันนั้นเกี่ยวกับมีเธอใช่ป่ะ เดี๋ยวเอาคัตเตอร์เด็กๆมา
ไม่ใช่อันนี้
สวัสดีครับ
น้องเดลนี่ค่ะฝากข้อมูลการขายด้วยนะคะ นะคะ
อร่อยมาก
สาหร่ายไม่ออก
ไม่
รสชาติเป็นยังไงคะ
เดี๋ยวอ่านหน่อยได้ไม่อ่านเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม
ไหนอะพี่เปิ้ล
อันไหนคะ
ที่เสื่อม เสื่อม
มันคืออันไหนเราปักหมุดยัง
มีคำว่าแต่ตอนท้าย เสื่อมเร็ว
อันนี้อร่อย
เราปักหมุดยัง
ไม่เป็นไรอ่ะ
หมูปักหมุดสาหร่ายเอาไปเข้าน้ำ
ปกติมันก็ต้องเสื่อมตามอายุแต่นี่มันเร็ว
อะไร
ไม่มี
หวานไว
ไม่มีปะ
น้องเร็วขายของเร็ว ขายขนม
อ่านไม่ออก
เอาไปจ้ะ
ผมก็สอนจะเสร็จ
อ่ะแม่ใครจะเอากดเลย อันนี้แหละ จบ
โอเค
จบแล้ว
แล้วเป็นไรอ่ะ รถติดอยู่ตอนนี้ค่อยไปตอนทุ่มหนึ่งเนาะ
นี่สาหร่ายตัวนี้ค่ะลูก39 บาท
อ๋อมีอันนี้มา อ่ะโมเดล อันนี้เป็นอบหรือว่าเป็นทอด
ทอด
จะกลับนานแล้ว
เอา
อะไรอะไรอะไรหญิงเป็นไร
หนูใส่กางเกง
เรายังไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะ
ทำไมรีบอ่ะค่อยกลับดี
ก็คือหนึ่งถุงจะอยู่ที่39 บาทแต่ถ้าสามถุงจะอยู่ที่100 บาท
เอาขนมไปกินไหมจ๊ะนี่
ขนาดใหญ่
อ่ะแล้วมันมาเจอเพื่อนแล้วคือกลับเหรอ
ขนาด 27 กรัมค่ะ
ไปแล้วอีกไม่ไปกลับเลยกลับเลย
อันนี้เป็นทอดหรือเป็นอบนะคะโอ้
นี่เป็นแบบทอดค่ะ
แบบทอดมาเดลถ้าถุงพองเป็นแบบทอด ถ้าถุงแบนเป็นอบเดี๋ยวอยากชิมรสอะไรอุ้ยมี chicken wing ด้วย มี chicken wing ด้วย
จะบอกว่าแบบกระปุกอะค่ะ กับแบบเนี้ยเหมือนกันเพียงแต่ว่าอยู่คนละแพ็กเกจเฉยๆคือบางคนอยากจะไปซื้อให้ใครก็อยากได้แพ็กเกจสวยงาม
อืม
แต่ถ้าเรากินที่บ้านเราก็ซื้อแบบกระปุกได้
อันนี้รสชาติเข้มข้นกว่าพี่ปู
อร่อยเหรอ
เออ
แล้วรสขนาดอยู่ในถุงไม่ได้หรอ
พี่จุ๋มอันนี้เข้มข้นกว่า
อร่อยมาก
ทำเล่น
เขารอมา5 โมงครึ่งกี่โมง
อืม
ขนาด30 กรัม
เรียบร้อยแล้ว
อุ้ยนี่เข้มข้นกว่าจริง
อร่อยอร่อยเนาะ
ขนาด 27 กรัมนะคะ อันนี้
ดี
ชิ้นเมื่อกี้
ถุงหนึ่งจะอยู่ที่ 39 บาทแต่ถ้าซื้อ3ถุง
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ก็คือ3ถุง100เลือกรสชาติได้เลย
ถ้าอบจะเป็นแบนแบบนี้ค่ะ อบจะอยู่
อันไหน
ตกหนึ่งเหรอ
ทรงเหรอ
ไม่ใช่
อบอยู่ตกหนึ่งนะ น้องพองพองอันนี้อยู่ตกเจ็ด
มันโอ้โหมันไม่ได้หวีเลย
อันที่ตักอยู่คืออบ อันนี้คือ
เธอชอบอย่างนี้แต่ก็มีตู้หวย
ตกเจ็ดเหมือนกันแต่ว่ารสชาติมีเหมือนกัน คือรสเผ็ด
ไปเลย
มีสามรสชาติค่ะ
อยู่
รส chicken wing แล้วก็รสดั้งเดิม
ใช่ค่ะต้มย
เฮ้ยรสต้มยำใครเอากดได้เหมือนกันแม่
ต้นไม้วันนั้นมันมาตัดให้
ไม่มาเลย งงมากเขาบอกว่าเขาจะมาวันถัดมาให้มันค่ำแล้วเขาบอกว่าตอนเช้าเดี๋ยวมาตัดให้พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้ว่าแบบนั้นนะไม่เห็นมาเลย
สายไม่พ้นได้ไง
ำดึงมาได้เลยนะ
อร่อยมาก
เดี๋ยวฉันไปสั่งยังไงว่าให้มันตัดต้นไม้ยังไงหนุ่มเข้ามาวันนี้ที่นี่ไหมใช่ไหมมาดูพื้นที่ยาแนวอะไรเนี่ย
มาแล้วค่ะ
เขาจะมาทำวันไหน
ไม่รู้ค่ะเขาแค่บอกว่าไปดูกระเบื้อง
มีไหม
เห็นแกบอกว่ามีหนึ่งแผ่นพอดี
อะไรนะคะ
พี่จุ๋ม
ถ้ามันเปลี่ยน
ดึงไม่ได้
มันจะเรื่องใหญ่นะ
ใช่ไหม
ฉันมาปะรูเอาแล้วก็หยอด
ยาแนวใส่ให้เราเลยอาบแน่
คุยเรื่องอะไรกันเนาะ
ๆมันสองบาท
กำลังเข้ามา
ได้ค่ะ
เปลี่ยนอะไร
เรื่องเปลี่ยนเรื่องใหญ่เรา
มันต้องอะไรแบบ
อร่อยมากเลยอ่ะพูดตรงนะแม่ ถ้าแม่จะเลือกแม่เลือกแบบนี้ แม่ไม่ต้องเอาผัก ถูกต้องแบบไม่มีอะไรผิดพลาดพูดจริง
เออ
อร่อยมาก
ถ้าใส่ถุงมันก็จะกินแบบเป็นห่อๆไง
อืม
จบไปวันๆมันก็จะไม่หายกรอบ
ไม่รู้นะ
ก็ไม่ผิดพลาดนะ ทำเล่น ฮะ
แล้วเข้ากุญแจแถวไอ้ฮะ
เอามาคืนนะคะ
เอออย่างเงี้ยมันดูเรียบร้อย
อืมนี่ไงแล้วแบบพอ
อร่อยมาก
ว่าไงชม
ลองกินสิ
ต่างคนต่างกิน
ส่วนอันนี้ แบบอบกดได้เลย
ตัดผมมานะคะ
หนูจะบอกว่าจริงๆแล้วว่า อันเนี้ยสาหร่ายเขาเข้ามาจากเกาหลีป่ะคะพี่
ใช่ค่ะ
สาหร่ายเขาเป็นสาหร่ายนำเข้าแล้วมันกำลังจะหมดหน้าของ
เปล่าค่ะเปล่าค่ะ
สาหร่ายเขาเอาเข้ามาจากเกาหลี แม่กดได้เลยแล้วมันกำลังจะหมดหน้าของเขาแล้วนะคะน้ำตัวของสาหร่ายนะ ก็คือต้องซื้อตุนตอนนี้ป่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
อะไรคะ
เขาบอกว่าพ่อยังหนุ่มอยู่ เพราะอะไรคะ
เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันหมดหน้าแล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่ได้นำเข้ามาเพราะว่าวัตถุดิบเขาใช้จากเกาหลีมาเลยอะค่ะ
มันจะหนาวแล้วไง มันหนาวแล้วไง
แล้วก็
ใช่ไหม
อย่างตัวเนี้ยค่ะเขาใส่ไว้ชัดเจนในหน้าซองเลยนะคะ คือถ้าเขาไม่มั่นใจจริงๆเขาจะไม่กล้าใส่หน้าซองอยู่แล้วว่ามันโน
ชูรส
ผงชูรสใช่
ไม่มีผงชูรสด้วยฉะนั้นเด็กทานได้สบายๆเลยอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ที่แม่มีถามว่าคนท้องทานได้ไหมคือกินได้
ใช่ ไม่มีผงชูรสด้วย
จริงควรค่าแก่การกินมากลูก
อ่ะคุณแป๊บนึงแม่อ่ะ
ฮัลโหล
ชมพู่
ว่าไง ทำมาทุกวันเลย ก็พูด ฮะ
ชิปปิ้งจัดการให้เรียบร้อยแล้ว
ได้สิวันจันทร์ทำอะไรอ่ะ
มันจะส่งอะไร
เอ๊ะวันจันทร์ใช่ปะ
มันจะส่งที่1 ธันวาเหรอ
พี่เก่งหนึ่งหนูทำอะไรอ่ะ
1โปรเจกต์
เราทำอะไรที่ไหนข้างนอก
ข้างนอก ตอนเช้าอยู่บ้านเขาจะมาหาแต่เช้าอ้าวแล้วเดี๋ยววันจะมา29
เวลาแล้ว
สรุป29หรือ1
โอ้โห